ตอนนั้นอะ จำได้ว่าปสามปสี่อะตอนเป็นเด็กผู้ชายอะ เรียนตอนที่เรียนโรงเรียนอะคือทุกคนต้องมีแล้วเอาไอ้กล่องดินสออันเนี้ยมาอวดกันว่าใครไม่มีตอนนั้นอะ ใช่เหรอ <laughs> นี่นี่นี่ ไม่ก็คุยให้ทุกคนฟังไง
คืออะไรหรอ
ไม่บอกว่า
ลูกชายเล่นพังหมด
ใช่เหรอมีเหรอครับ
ก็บอกว่าบางคนยังไม่บอกว่ายังไม่เกิด
จริงเหรอนี่นี่นี่มันมีกล่องด้วย อันนี้เป็นความหลังเลยนะ จริงๆนี่น่าจะเป็นของใหม่แต่ว่าเหลืองแล้ว แล้วก็สติกเกอร์หลุดไปอันนึง อ๋อแล้วเท้าเท้า มันมันเอาไปต่ออย่างนี้ได้ ใช่เหรอเกิดไม่ทันหลอกหรือเปล่า นี่นี่นี่ จริงเหรอไม่มีใครทันตัวนี้เหรอ มันน่าจะเป็นกล่องดินสอที่อายุสามสิบปี สามสิบ เดี๋ยวนะสองห้าสามใช่ใช่
แล้วคุณพี่พีซื้อตอนที่มันใหม่มาแบบมีเก็บตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่าซื้อใหม่
ไม่ของใหม่หมายถึงว่าน่าจะเป็นของใครสักคนหนึ่งสะสมแต่ตอนนั้นแล้วไปได้มา พี่ให้ พี่ที่แบบ ชอบของเล่นด้วยกัน น่าจะให้มาตัวนี้ น่ารักมาก มันไม่มีกบเหลาดินสอนะพี่ครับมันมีแค่ช่องใส่ดินสอสองแถบอย่างนี้
แล้วเราค่อยเช็ดตรงนี้ง่ายกว่าเนอะพี่จุ๋มเนาะ
ผลิต สองห้าสามหกอันนี้ทันใช่ไหมเห็นมีคนทันเห็นไหม
เกิดตอนห้าขวบเอง เพิ่งห้าขวบน่าจะได้ใช้กล่องดินสอ
ไม่น่าเชื่อว่า ไม่น่าเชื่อว่ามันยังมีหลุดรอดมาจริงๆ เห็นมีคนทันตั้งเยอะแปลว่าเรารุ่นเดียวกันครับ มันเก็บหัวลงไปได้นะให้มันเป็นกล่องดินสอ อ๋อใช่ถุงเท้า เอ็ม เอ็ม ใช่มันเขียนไว้ ใช่ใช่ถุงเท้า เอ็ม เอ็ม ครับ ไม่รู้คืออะไรถุงเท้า เอ็ม เอ็ม สามคู่บวกเงินห้าสิบบาท
ชอบอีตัวนี้ เนี่ย
พี่เก่งทันแน่นอนพี่จุ๋มแล้วไว้เรียนถามพี่เก่งนะว่าทันไอ้กล่องดินสอนี้ไหมครับ
เด็กเก่งน่าจะทัน ที่ขำไม่แต่ไม่น่าไม่น่าจะได้
และอันเนี้ยอันเนี้ยผมทันได้ใช้ตอนที่เรียนหนังสือเลยจำได้แล้วพักหนึ่งอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะหักแล้วขามันก็จะหายไป
อืม
อืมเก่งจัง
ไปหาไปหาย้อนวัยร้านอะไรนะโบราณโบราณ
จุ๋ม สำเร็จ เสร็จไหม
ร้อย
จริงๆน่ารัก
ไหนนะมันอยู่ยังไงนะ
ใช่ค่ะทันเหมือนกันบอก
มีตัวหนึ่งนอน
ใช่ไหม
ไหนนอนวะ
เกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในนี้เคยเคยเล่นตัวนี้เนาะ
นี่นอน
ผม
จริงๆครับตอนนั้นนะใครไม่มีก็จะร้องไห้ให้แม่หาซื้อให้
เกือบ
ให้ซื้อถุง
เกิน เกินสี่สิบไม่ทันเลย
ซื้อถุงเท้า <laughs>
บางคนว่าตะทันแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ไว้ไว้เดี๋ยวจะเอาให้ลูกเราไปใช้ไปโรงเรียนนะ
เลยเหรอ
ใช่ใช่เอาไว้อวดเพื่อน
อืม หัวเราะ
ใช่เหรอ แต่ก่อนมันเท่มากเลยนะตัวเนี้ยครับ
เก่งว่ะ มันไม่ยากเลย
โชว์คนนี้ มันไม่ยากเลย
พี่พีท
อ่า
น่ารักมาก
อ่า วิน่ารักจังอะไรอ่ะ
หนูต่อเอง
แล้วเราก็อวดของเล่นกันตลกอ่ะ
เก่งไหม
เก่งน่ารักอ่ะมันเป็ดตัวที่นั่งโซฟาเป็นเป็ดนะ
ใช่ ทุกคนมันน่ารักไหมคะ
ต่อง่ายไม่ยาก ไม่ยากต้องซากุระแล้ว
ไม่ยาก
จริงๆทุกคนทันไม่ไม่ขายนะมีอันเดียวครับแล้วก็มั่นใจมากว่าถ้าขายแล้วจะหาไม่ได้อีก
อืมน้ำยาล้างเล็บออกปะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องถึงใช้น้ำยาล้างเล็บปะ
เหรอ จะได้ไม่เหนียวไงเนี่ย
ลองรอดู
อืม หลุดเลย ดูกดใช้มือนะแบบ นึกออกปะ
หาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวหนูเอามาขายเองคน
มีพี่ที่ ที่เขาชอบสะสมของเล่นเก่าให้มา น่าจะใช่ เก่ามากเก่ามากจริงๆอายุเกือบเท่าเขาเลยอะ ตอนได้ใช้คืออายุแค่หกขวบ
หนูดูขโมยมาขายเอง
อ๋อ
ไอ้ที่เก็บไว้ตลกดี
เรื่องเลย
หึ
แล้วเดี๋ยวถ้าได้มาอีก จะเอามา ให้ลุ้นนะเป็นของขวัญรอได้มาก่อนครับ
รอให้มันแห้ง คุณบุ๋ม
หึ
รอให้มันแห้ง มันจะแกะง่าย
พี่พีทกาวนี้มันล้างไงให้ออกง่ายอ่ะ
กาตาช้างเหรอ
ไม่มันเป็นกาวแบบแป้งๆอ่ะ
กาวน้ำข้าวก็เขาเรียกแบบเนี้ย
ใช้สบู่อะ
แค่สบู่ก็ออกใช่ปะ
กับแป้งเอาแป้งโรยแล้วก็ถู
หรอ
แป้งฝุ่นนะคะ
แช่น้ำอุ่นค่ะ เรือนหอเหรอครับเอ่อ เดี๋ยวรอดูใน คลิปเนาะเดี๋ยวมีทำลงครับ มีทั้งอัปเดตเรือนหอมีทั้งอัปเดตโกดังเลย น่าจะเป็นช่วงเมษายนนี้แหละครับ ไลฟ์ด้วยกัน แน่ๆมีวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบแปด
ยี่ สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแต่ว่า เดี๋ยวมียี่สิบ ยี่สิบนี้ถ้าถ้าทัน ก็น่าจะได้ไลฟ์ด้วยกันครับ
อะไรหรอพี่พีทไปไหนอ่ะ
ยี่สิบเราถ่าย TikTok นะ ใช่แต่ไม่รู้เสร็จกี่โมง <laughs> ไม่เจอกันนานเลย จริงๆ
วันนี้พี่พีเขาไม่คิดถึงหนูทุกคนเขาก็เลยไม่มา
คิดถึง <laughs> อยาก
เขาก็เลยไม่มาค่ะ
กล่องมันเท่เนาะจริงๆ
นี่
อะไร
ของมันหนูแกะเทไว้นี
เอาเหรอโอ้โห่เอา ยังติดอยู่
วันวันนั้นที่
อะไรฉันหายไปไม่กี่วันฉันดูนิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป ไปงานที่ ที่สยามอะครับ ที่เป็นงานคอนเนตโต้มั้ง มีพี่ เขาเอาเค้กมาให้แล้วก็มีรูปอยู่ในถุงเค้กอันนี้ หนู วันนั้นที่หนูได้
ทางซากุระน่ะ
หนู
ถ่ายรูปรูป
วันวันนั้นหนูได้เค้กหนูได้รูปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณนะครับ <laughs> เราอยากดูอะไรอีกไหม
เก่งว่ะ
อืม
เดี๋ยวรอบหน้าต่อเลโก้
อ๋อ
รับรองเป็นบ้า
มีอันนี้มีอันนี้วันนั้นเป็นครั้งแรกที่เราไป ต่างประเทศด้วยกันเนาะเขาชวนหนูไปฮ่องกงเป็นครั้งแรกเลยที่เราไปต่างประเทศด้วยกัน แล้วพอกลับมา หนูอยากขอบคุณเขาหนูก็เลยพิมพ์รูปมาใส่กรอบให้เขาจำได้ปะ อันนี้หนูซื้อ กับรูปที่หนูพิมพ์จำได้ไหม กี่กี่ปีละ นานมาก ตั้งแต่คบกันแรกๆเลย แล้วหนูบอกว่าหนูปริ้นรูปนี้เพราะว่าเขาชอบรูปนี้เพราะตอนนั้นตั้งเป็นรูปบอลเป็น
มีคนวัดเอวค่ะทุกคน
ฮะ
มีคนวัดรอบเอว
อืม
แว่นแอปเปิลเหรอครับ อยู่กับน้องแล้วเดี๋ยว
ไม่นะหรอกครับ
ว่างๆเดี๋ยวไปเล่นให้ดู
คิวครับอันนั้นอะ
ฮะ
ที่ถามคิวครับ
อ้าวคิวเหรอ อ๋อคิว
ใส่วัดไม่ดี เอวพี่ใส่กางเกงสามสิบเอ็ดสามสองตอนนี้นี่เอวสามสิบ
แล้วก็
ไม่สามสิบสี่
มีอะไรอวดอีก
ตอนนั้นใส่สี่สิบ
เขาบอกว่าพี่พีคคล้ำขึ้นดีออกดูเป็นแมนอะ
ใช่คำขึ้นเยอะเพราะว่าไปไม่แต่นี่มันเป็นเพราะแสงเลยแต่ว่าไปพังงานที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งคือ ร้อนมาก นะ
ถ้าเด่นนะกระเด้งดำเลยเนาะ
จริง
ที่ว่าไม่ได้เล่น
ใช่นี่ขนาดแต่ตากแดดสองวันเต็มเลยเนาะนะ
ตากแดดแบบป่วยอะ
ตากแดด <laughs> ใช่ใช่คือตากแดดเป็นชั่วโมงอะ แล้วมีอะไรอวดอีก
ใช่หนูผอมลงเพราะว่าหนูไปชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักหนูหายไปโลนึง
หรอ
สรุปแม่ตอนสำเร็จไหมเธอไม่ดูให้มันจบไง เธอหนีไง
เดี๋ยว
ผิดหวัง ฉันผิดหวังในตัวเธอจริง
หนูเล่นก่อนนะเดี๋ยวเขามา ไปเก็บห้องแป๊บนึงพรุ่งนี้เขาจะมาทำบ้าน
ๆอืม
ได้บ๊ายบายนะครับทุกคน
ทำที่อยู่ให้หนูอยู่เหรอ
อะไรนะใช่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 
ทำที่อยู่
ทำแต่ต่อห้องก่อนโอเค
ต่อห้องให้หนูอยู่ห้องแบบเล็กๆสินะ อยู่ไงดี ขอไปนอนอยู่บนที่นอนพี่พีแล้วพี่พีไปนอนห้องที่ต่อใหม่แล้วกัน
ยิ้ม ป้าเราอยู่ห้องเดียวกัน <laughs> ยิ้มก่อน
ต่อห้องให้พี่จุ๋มเหรอ
ต่อห้องไว้ให้ให้พี่จุ๋มให้ ห้องเด็กอะไรเงี้ยเผื่อต้องใช้อะไรเงี้ย
ห้องเด็กเลยเหรอเราจะหลดเรามีลูกเลย
ไม่ไม่แต่เขาคิดว่าบ้านบ้านใหม่เสร็จก่อน
ไม่มี
จริงๆถ้าถ้ามีลูกบ้านใหม่น่าจะเสร็จแหละ
พี่น่าจะทำแค่ปีเดียวเสร็จเลย
ห้องเด็ก เลยเหรอ แล้วเป็ดได้อยู่ไหม
เป็ดได้อยู่ เป็ดได้อยู่ข้างล่าง
อยู่กับพี่จุ๋มเนาะ
ข้างล่างนอกบ้าน พูดเล่นพูดเล่นเป็ดได้อยู่ค่ะ
อยู่ไหน
อยู่ในกรง <laughs> ไม่ไม่อยู่ข้างๆเราให้เดินตามเดินไปเดินมา ดีไหม <laughs> บายบายค่ะ